Microphone activated.
เหมือนไม่เห็นใครมาฟากหรอปะ
เก็บรถก่อนแล้วกัน
เหมือนมันฟรีเลยอะ
ไม่เห็นน้ำตาไม่หลั่งโลงศพ
เอ๊ะมีคนมาแย่งรถกับกูอะ
อ้าวชิบหายแล้วมีนี่ว่ะ
ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อ๋อ
อืมไอ้
เฮ้ย
มาดิ
เหี้ย
มีคนมาแย่งรถร้อยพี่โฟก
เย็ดแม่ เออกูได้กูได้กูได้เข้ามาดิ
ไม่มีใคร ไม่มีใครฟังมึงแล้วล่ะกูว่า
ก็วัดเลยก็วัดเลยเย็ดแม่วัดเลย
ได้รถเหรอ
บ้านหลุมมีตัวหนึ่งนะพี่โฟก
กูได้รถกูได้รถ
นึกว่าได้รอ
บ้านหลุมมีตัวหนึ่งแล้วก็กับกูไม่มี
มันไปไหนอะมันจะไปเอา buggy เหรอมันหายไปแล้ววะ
ไม่มีรถเลยจุดซ่อนรถก็ไม่มี
เส้นน้ำเงินอ่ะมันลงประมาณเส้นน้ำเงินอ่ะ
เออมัน
ไอ้บอย
ว่า
บ้านหลุมมีคนเพื่อน
ไปปิดบ้านหลุมกันไหม มึงฟาไปก่อน
เอาดิ
มึงฟาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกูกูเพิ่งถึงบ้านนี้
ว่างวะจ้ะ
อ่ามึงพร้อมแล้วบอก
เฮ้ยมึงดูวงเกมที่หกอะวันนี้กูนับอยู่
<laughs> เยอะ
อีรันแก้วเราเล่นมาประมาณแปดเกมอะบอยไอ้เหี้ย
เม เมตาวงล่าง
วงล่างหก สัตว์
พอพี่ได้รถแล้วมันม้วนหายไปเลยวะมองไม่เห็นอะ
มันน่าจะเด้ามั้งพี่เด้าไปลงบ้านหลุมกับเพื่อนมั้ง
กูเพิ่งได้ เอ็ม โฟร์ บอยเดี๋ยวหาโมหากอก่อน
กูไปปิดด้วยแป๊บนึง
บ้านหลุมอาจมีสิทธิ์ปีนสองตัวนะพี่กิน
โอเค
มีสิทธิ์ที่เพื่อนมันจะเลี้ยว
จะให้ปิดปะ
เฮ้ยมันมันวิ่งได้ดิถ้างั้นน่ะ
เข้าไปอ่ะ
ตอนเนี้ยถ้าเราช้าถูกปะ
ใช่
มันจะวิ่งมาหาพวกผมนั่นแหละไม่หาใครหรอก
อ่ะกูได้ละ
ว่ามันอาจจะเฟิร์นฟาร์มเพลินๆเกินห้ามใจอยู่
กูออกมาดูให้ กูมีกระสุนสามสิบสามสิบ เอ็มโฟร์
บ้านหลุมคือตรงไหนวะนี่ฮะ
เนี่ยบ้านในบีอะ
กี่ตัว
ตัวเดียวล่า
มีโอกาสสอง
ตัวเดียว
สุดแต่อาจจะมีสอง
ตัว
เพื่อนมาลงกระดังเออโอกาสสองสูง
ยังเห็นตัวเดียวอยู่บ้านนี้เพิ่งวิ่งฟาร์มเดี๋ยวกูอ้อมไปขวาให้ไม่ไม่มันไม่เห็นกู
ปืนกูเหี้ยไปหน่อยวะกินแป๊บนึง
เนี่ย นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
พี่กินตะลองเข้าไปเก็บเลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิม
อ้าวไอ้แจงกูรอปอ่ะ
วิ่งขึ้นมาห้องน้ำนี้ วิ่งขึ้นมาห้องน้ำนี้ กูดักแป๊บ
ห้องน้ำนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ห้องน้ำมาร์คสองกู
กูขับถ้าตัวเห็นตัวเดียวป่ะกูขับชน mark สี่ล่อให้ได้นะ
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวตอนนี้เห็นตัวเดียว
ถ้างี้กูขับชน mark สี่ให้ได้เพื่อน
เหมือนมันจะวิ่งขึ้นเขาหนีมั้งกูดูปั๊บ
มันจะไปลงกับเพื่อนเหรอ เดี๋ยวกูล่อซื้อให้ มึงรอยิงมันกินกูจะถึงแล้ว
กูไม่เห็นมันอาจจะฟาร์มอยู่บ้านใหญ่
มันต้องมาสนใจกูหน่อยเออ
อาจจะฟาร์มอยู่บ้านใหญ่โฟกกูยังไม่เห็นยังไม่มีใครหนีขึ้นเขา โฟกฉีกซ้ายไปตัวหนึ่งมีสองตัวโฟกโฟกฟังกูนะอยู่บ้านมั้งหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งฝั่งกู
กู อ่ากูรออยู่กูอ่า get get มุมกูดีจัด
เดี๋ยวกูเอาตัวขวาให้กูเอาตัวขวาให้มึงโฟกัสซ้ายไว้เออ
ได้ได้กูเล่นซ้ายให้เพื่อน กูดู mark หนึ่งให้
ตัวขวาไม่มีใครวิ่งไปหามึงได้
โอเคโอเค
ตัวขวาอยู่นี่น็อกละอีกแป๊บหนึ่งสิบวิ
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค
ตัวซ้ายน็อกแน่นอนอีกสิบวิ
แต่ซ้ายซ้ายหน้ากูมันยังไม่เห็นนะอุ้ย
โฟกระวัง
เย็ดแม่ป่าเลยไอ้ศาสตร์แม่งฉีกป่า mark สองเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้ยที่คิดว่ามันเข้าบ้านว่ะ
ระเบียงนี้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  กูรอมันช้ามันไม่ช้าป่ะตัวเนี้ย
มันรอมันรอคนไปดึงพี่โฟกมั้ง
เนี่ยนี้ กูประมาทว่ะ
ล็อกแล้วกูมาช่วย
สวยพี่
ตัวหนึ่งอยู่ตรงม้ากูอยู่ตรงม้ากู
ไอ้เหี้ยเออ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากลงไปสามเมตรจะถอยเข้าบ้านจะถอยเข้าบ้านใช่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 เดี๋ยวกู
เสื้อขาวถูกปะ
ใช่เพื่อน
วิ่งเข้าหาโฟก
กูกูชุบเองไอ้กีนมึงต้องเล่นมึงต้องเล่นเพราะมึง
กูโอเคนะกูโอเคนะกูโอเคนะ
เข้าใจเดี๋ยวกูไปถึงโฟกก่อนเดี๋ยวกูไปถึงโฟกก่อนมันอยู่
เห็นตำแหน่งกูไม่เห็นตำแหน่ง
ตัวเติมมาตัวเติมมาผมไปตัดให้ผมไปตัดให้
บ้านสองชั้น อยู่บ้าน mark หนึ่งบีอยู่บ้าน mark หนึ่งบี
อ่าอ่า
บ้านสีส้มถูกปะ
แม่งฉีกป่าเลยวะใช่เพื่อน
ใช่
ผมเห็นตัวเติมจอดแถวมาสาม
บ้านนี้บอยนั่นแหละบ้านนั่นแหละตรงข้าม
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน
เพื่อนมันอยู่ไหนไอ้ไอบีไอบีเพื่อนมันอยู่
ฝั่งซ้ายสุดเคลียร์
กำลังวิ่งมาอยู่หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ไหน โอเคโอเคโอเค
หน้าผมไปไหนแล้วพี่
ตรงนี้ตรงนี้นี่
บอยมียาปะวะ
มีมี
มึงเอาปืนดีๆไปเล่นปะกูเจ็บอยู่อ่ะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน
กูหาไม่เจอว่ะตัวเนี้ย
น้องแล้วตัวเติมน้องตัวเติมน้องหนึ่ง
อันนี้คือตัวเติมไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวเติมตัวเติม
มึงระวังมันกลับไปชุบตัวนี้นะ กูไม่เห็นหน้ามันเลยว่ะเราวนขวาได้ไหม วนขวาไปตรงนั้นไหมเผื่อมันจะชุบ เออบอยไปปิดได้กู mark ไปแล้วอยู่หน้ารั้ว mark หนึ่งแต่กูวิ่งตามไปเผื่อมันวิ่งมาช่วยจะได้เป็นสองกระบอก
อุซี่บอยมีหน้าปืนด้วย
มีหมดกูพร้อม
อย่างเฟี้ยว
ไอ้โฟกมองไว้
เออกูตามเบียร์
กูถึงบอย
มาแล้วรถรถมารถมารถมาดับดับเครื่องมา
รถมานี่คือมาดึงมาดึงตัวเติมมาดึงตัวเติม
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องมาไอ้กิน
ทีมกูตามติดเพื่อนกูอยู่หลังมึงเพื่อน
พี่บอยพี่บอยมานี่พี่บอยมาหาผมพี่บอย
ตัวนี้หายว่ะ
นี่กินมันอยู่บ้านสองชั้นกิน
สมองดึงตัวเติมมันจะสมองดึงตัวเติม
กูวิ่ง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 
น็อกอีกตัวหนึ่ง
ตามใช่ไหม
อยู่หลังรถหลังรถหลังรถ น็อก
เราสร้างเหลือเหลือซ้ายไกลเหลือซ้ายไกลเหลือซ้ายไกลที่เดิมเราประมาณนี้อาจ
ตัวนึงอ่ะอีกตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวตัวที่ยิงพี่โฟกเหลือตัวที่ยิงพี่โฟกถูกปะ
จะวิ่งมาบ้านขวาแล้ว อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวดูโฟกมึงมองซ้ายให้กูหน่อยเดี๋ยวกูมองวิ่งมา
ดูให้อยู่เพื่อนดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
บ้านนี้ยังไม่มีใครออกมาแต่อาจจะมาชิดแล้วระวังด้วย
อ่าฮะกูดูซ้ายให้เพื่อนไม่มีหัวด้วยไอ้สัตว์
กูฟังเสียงมันหนึ่ง ล่าสุดอยู่บ้านมั้งหนึ่งแต่ตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันอ้อมซ้ายไปแล้วยัง
อย่าติดคีกูก็พอ อาจจะอ้อมซ้ายมาตรงเวกูน็อกเป็นไปได้อยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่เป็นไปได้สูงมากๆด้วย
หาไม่เจอว่ะมึงเก็บของอะไรก่อนได้นะกูค้ำให้อยู่กูเห็นหมดเลยโซนซ้ายอ่ะ
ระวังมันชิดมึงแล้วด้วยนะไอ้โฟก
ไม่ไม่ชิดไม่ชิดไม่ชิด
ไม่ไปเก็บของไปเก็บของกันไปเก็บของกันให้หมด
เออเดี๋ยวกูเก็บ
โอเค
ผมเฝ้า
เดี๋ยวกูเก็บ
โอเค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 
ให้ไปเก็บของกันให้หมดผมเฝ้าให้
อ่า
โอเคโอเค
ของ
กูถอยมาแล้วกูถอยมาแล้ว
ของกูแห้งจัดไอ้สัตว์
ที่แม่งออกป่ายิงกูแต่อันนี้กูคาดไม่ถึงว่ะ
มาถึง มาถึงก็เดือดเลยครับฮัลโหล
เออ
อ่ะกลับมาแล้ว
เฮีย
สุดเกิน
หรือ
เออยี่สามชั่วโมงขับรถ
ไอ้ยาลืมเก็บคูณสี่
ไปไหนมาไว้โบ
ไปบ้านนุกแล้วกลับจากบ้านนุกมาบ้านตัวเอง
อ๋อ
คุณเกียรติศักดิ์ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ
อ่าเป็นไงบ้างคือตอนนี้ผมคิดว่าเราควรทิ้งมัน
อ่าก็ได้
ใช่ทิ้งแม่งไปเลย
เหลือชุดขาวแค่ตัวเดียว
ทิ้งมันไปเลยเสียเวลา
ปะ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 เรามีรถทั้งหมดสองคัน
มีเขียวอีกว่าวะเพื่อน
ผมสามร้อยพี่โฟกเอาไหม
พอดี
ได้ได้เดี๋ยวค่อยไปไปเอาค่อยไปแบ่งรถ
นี่นี่นี่ดอกแล้วดอกแล้วข้างหลัง
เฮ้ยถ้าออกออกเลยออกเลยถ้าออกออกเลยเผื่อมันฟังอยู่ไอ้สัตว์
อ่า
ตอนนี้ย่างแตกว่ะ ตอบไปแล้วนะพี่โฟกกระสุนน่ะ
เออดับแล้วเก็บแล้วกินไปเพื่อน
เออโอเคปั๊บไป
ไปแล้ว
มีชิปแพดหนึ่งอันเหลือแล้วก็เก็บเสียงสไน
มันไม่มองด้วยเว้ยแปลว่ามันเดินออกมาแล้วเว้ยมันออกมาจากบ้านแล้วเว้ย
ผมว่ามันอยู่เออใช่มันอยู่ที่อื่นแล้ว
อ่ามันมันเดินออกมาจากบ้านแล้ว
ระเบิดอยู่หน้าเรือเนี่ย <laughs> เฮ้ยเรือหันหน้าออกเลี้ยว
ไปไปเลย
เรือมัน drop จนรู้ไงแล้วว่าต้องหันหน้าออกอ่ะบอกวันนี้บ่อยแล้ว ก็เลยให้แล้วหน่อย
เอเก็บเสียงสไนแล้วก็ชิคแพดใครเอา
ไม่เอาเลยเลยเอาแค่ผมขาดแค่แม็กดาเมีย
กระสุนทองเหลือร้อยหนึ่ง ไป
ปึ๊บพับพับ
เฮ้ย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  เฮ้ยยัง
ขึ้นแล้ว
ไป
เฮ้ยเรือมันจะมาชนเราพี่นะ ข้างหลังอ่ะ
คนละลำไอ้สัส
อะไรวะเรือสินค้าเหรอ
คูณหกเอาเหรอไม่รู้อ่ะ ไม่ทันได้เก็บแล้วผมไม่รู้อ่ะ
ชิคแพดกับอ่าป่าเปิงสไนใครเอาปิงนะ
โบเล่นเปล่าโบ เรียบร้อย
ถ้าไม่ถ้าไม่มีพี่โฟกอ่ะ
ครับเดี๋ยวคนดูครับผม
ผมไม่เล่นหรอก เป็นไง
งั้นเล่นเถอะนะไม่อยากเล่นกับมึง
อ่ะ <laughs> กูชงมาเพื่อเวนี้เลยเว้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแทนพี่เดี๋ยวพี่พักละ
ไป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 
Microphone muted.
บีใช้คู่อะไรอ่ะ
ดูซีรีส์แล้ว
ขอบคุณน้องเก่งด้วยนะครับเค ซี How much
อะไรนะพี่
บีใช้คู่อะไร
นะครับเจ็ดเดือนแล้วก็ Tylenol
ไอ้คุณสี่อยู่
มามาคนมาคน
ห้าร้อยนะครับเก้าเดือนนะครับ เมาแล้วก็ยังกลับมาดู Welcome back ที่ต้องมาอยู่ด้วยกันเป็นนานขอบคุณมากครับ
ของแห้งจัดเลยวะ
Appreciate thank you
ว่าของแต่งว่าง
อืม
Microphone activated.
เราดันไปเล่นตรงนี้กันไหม
ไอบีมันน่าจะไปบ้านนี้ก่อน
ได้
เดี๋ยวกูแวะเข้าบ้านขวามาหนึ่งนะบีพี่หากระสุนเอ้ยหาไอ้นี่ก่อนเลยตัด
เดี๋ยวผมขึ้นไปจ่อรอพี่ขาดอะไรอ่ะ ผมเฟสห้านะ
เอ่อเฟอร์เอห้าเหมือนกัน
ไฟกูเยอะ
คุณสี่เหลืออีกอันหนึ่งใครเอาเปล่า
เอาละ ขาดแค่
น่าจะมีกันหมดละ
red dot ตอนเนี้ยอยากได้แค่ red dot ใช้ holo อยู่
ไม่มียาใหญ่ติดตัวเลยวะ
มีมี
มีมีมีกูแบ่งกูแบ่งสองไป
กู first aid กูสี่อะ
ได้ละ
med kit หนึ่ง อืม
หายไปได้ไงวะ แบบมันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆเพื่อนหน่อยนะเพราะจังหวะเราไฟท์มาเนี้ยตัวสุดท้ายอะ อยู่ๆก็แบบไม่เอาเลยไปเลย
จริงๆคือถ้าตาม step ผมว่าเราลักไก่ขึ้นไป mark สองได้นะเว้ย
เน็ตดอทเพื่อนกิน
วิ่งแบบ วิ่งไปเลยอะ
อ๋ออ๋อ
บ้านกู
เออ ได้บีเฮ้ยคูณหกเหลือกูได้ red dot แล้วด้วย
ไม่ตายก็คือต้องแชมป์
เฮ้ยแบริวบ้านนี้ใครเล่นเปล่า
อืมถ้าเกิดว่าผมเอ้ยเอาเอาเอาแบริวเอา
อยู่ห้องลึกพี่ตรงผมอะ
กูขอได้ป่าวะไปเร็ว
อ่ะเอาไปเอาไปแต่เมื่อกี้เอ็ม
เออ
สี่ กูยิงไม่โดนไม่โดนเลยไง
อ๋องั้นมึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
เออเมื่อกี้กูยิง
กูเอโฟโอเคอยู่
เอ็มสี่ไม่โดนเลย
ได้เพื่อนได้ได้
มีกิฟกิฟอะไรเหลือปะกิฟกิฟอะ
กูมีป่าปืนเหลือเอาป่ะบอย
ปักปืนอะไรอะคอมเพนเหรอหรือว่าเปรียบ
ป่าปืนเอ อาร์ไงเอ อาร์ ธรรมดาไฟไฮเดอร์
มามีมีมีแล้วมีแล้ว
เอาเอาเอากูกูขาด
อันนี้กระสุน
มีแทมสี่ด้วยแทม
รออยู่
กระสุนทอง
สี่อยู่นี่
รอวงอยู่รอวงอยู่รอวงอยู่
อ่ะกู drop กู drop cheek pad
Microphone muted.
คือต่อให้ต่อให้ได้แชมป์
ไป
เฮ้ยกระสุนอะไรเนี่ยเป็นร้อย
อะแต่ถ้าผมตายอะก็คือตายไง
กระสุนทองพี่ดอกให้
ทองก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน
มันยังมีแบบมันจะมีลูกเล่นอีกมันไม่ได้แค่แบบแชมป์ไม่แชมป์มันจะมีลูกเล่นอีก
เฮ้ยหน้าสะพานนะอันนี้
ลายไหนดีวะ ลายนี้เดียว
อันนี้หน้าสะพานน่าหวดฟรีนะ
เออ
แต่เราไม่มีรถอะติดอย่างเดียวว่าเราไม่มีรถ
โอ้ย
ไปไปดีกว่า
หาวหาว
<laughs> ด้านหลังโอเคครับเข้าไปนอนแล้วฝันดีครับผม
กินมึงล่ออลิสจบเลยปะวะ
เฮ้ยผมว่าเราต้องไปนู่นว่ะ
อ่ะกิน
โอเคอะไรนะฟอก
มึงล่ออลิสแบบจบเลยปะดูอ
เราเข้ามินิดีกว่าเผื่อได้รถ
จบเลยวันเดียวทุ่มหนึ่งถึง
ลิสจบเลยปะ เออแต่แม่ง
เผื่อ
ตีหนึ่ง
มันมันหยุดไม่ได้ใช่ไหม
ได้รถเราไปเล่น mark สามไหม
ไหนวะ
ใช่แม่งมันนะเว้ย
เออเข้าไปรีดีกว่าปะ
เออ แต่กูรำคาญแค่
ไอ
วงแม่งไอ้นี่
พระเอกอะ
เออ
ไอ้สัส
กูไอตอนหนียักษ์อะมึงจำได้ปะตอนสองไอ้เหี้ยโคตรกูชอบที่สุดแล้วแม่งลุ้นสัตว์อะ
กูน่ะ จำได้ เออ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 
กูกำลังก็อยู่ว่าไอ้ยักษ์มันเป็นยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เหี้ย character ไอเหี้ยหัวขาวนี่แม่งหน้าหมันเขี้ยวนะ
เออ
ไอเหี้ย character หัวขาวเออไอสัตว์
คนต้องตีนไอ้เหี้ยตอนเราคนต้องตีน
อย่างปั่นกูเดาไว้แล้วว่ามันต้องทำอย่างนั้นไอ้เหี้ย spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้เดี๋ยวคนจะไม่ดู
แต่มันก็เป็นแบบถือว่าเป็นตัวตัว
กูไม่ค่อย
ตัวอ่าเป็น
ฉลาดนะ
แต่กู
ตัวแบบเป็นตัวสำคัญของของของเรื่องอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เรา
เออ
เอาง่ายเอาง่ายคือมันเก่งมาก
ไม่มีรถเลย
ใช่ใช่มันเก่งมาก
มันเป็นจอมวางแผน
ความคิดมันฉลาดอ่ะแต่กำลังมันไม่ได้เยอะความคิดมันฉลาดเฉย
เออ ก็คือสมองโตมากกว่ากล้าม
ๆเออประมาณนั้น ไอ้เฮียนั่นก็เรื่องเยอะไอ้สาท่าเยอะไอ้บอสอ่ะไอ้บอสอ่ะไอ้บอสตัวที่สองอ่ะ
มีหน้าปืนว่ะกูวิ่งไปเอาหน้าปืนก่อน
เข้าใจปะไอ้บอสมันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะ
บอสบอสเดอะบีชอ่ะที่มันมาแทนอ่ะเออ
เอ้า อ๋ออืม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 
เชิงเยอะไอ้สัตว์คุยอืมไม่ได้ spoil spoil
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืมเฮีย
แต่อย่างงี้เลยนะนมอ่ะ
<laughs> ไอ้ตัดโฟกัสอย่างอื่นเพื่อน
<laughs> นมอย่างนี้เลยอะสาวออฟฟิศเนี่ยอืม
ไอ้เหี้ย แต่กูชอบ character ของไอ้
กิฟแดง
แม็กดำเหลือ
แดง
ใครวะ
บอกด้วย
เอาเอากินแดงพี่เอาพี่เอาไหนมาอ๋อเห็นละ
กิฟแดง แม็กดำสไนอ่ะพี่
เอานั่นแหละต้องการ
ถ้าเหลือเอาอีกขาดคู่เลย
<coughs> ผมเล่นมินิยี่สิบนัดได้
อ๋อกูใช้มินิอยู่นะมึงใช้ไป
โอเคผมจะวิ่งข้ามไปแล้วนะผมจะไปเครื่องบินนะผมจะไปอย่างเงี้ย
กิฟต์ ซื้อ
ช่องพี่บอย
ตรงนี้ยามีอะไรเพียบเลย
ช่องพี่บอยมันโคตรบ่อนเลย
ซ้ายมือมีรถร้อยนะซ้ายมือมีรถร้อย
อย่า spoil เฮ้ยไม่ spoil หรอกพวกผมไม่ spoil
ไม่ไม่ไม่มี spoil ครับผมไม่พูด spoil อยู่แล้ว
จริงๆการ spoil มันเป็นเหมือนแบบว่าสำหรับผมนะแม่งดูแบบไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่
ไอ้บ้าคือเอา คือเอาง่ายๆพระเอกตายแล้วก็
ขวามือไอ้ยขวามือซ้ายขวามีรถเลยซ้ายขวา
คนขายติดคุก
พระเอกตายแล้วก็นางเอกตาย
มีรถเลย พี่โฟไปเอาคันซ้ายพี่เดี๋ยวให้พี่บอยมาเอาคันขวา
ไอ้หัวขาวนั่นก็ตาย
ใช่ยิ่งแบบไม่รู้จักแล้วมา spoil อย่างเงี้ยแม่งยิ่งแบบเข้าใจ
เออรองหัวหน้าก็ตาย
feel ป่ะ
ตายทุกคนในสัตว์
เออตายไม่ให้หมดเลยจบจบไป
ไม่ spoil อยู่แล้ว
ไอ้ข่าวเมืองนอกอ่ะมึงจำได้ป่ะที่เด็กมันดูหนังแล้วตะบอกมาตะโกนตอนคนต่อแถวแล้วโดนกระทืบอ่ะเรื่องอะไรวะ
พี่บอยไป mark สามนะพี่ mark สามมีรถพี่บอย
อะไรนะ
ที่มันมีข่าวอยู่อ่ะ
อะไรนะ
อะไรนะข่าวทำไมนะ
ข่าวเด็กเมืองนอกอ่ะที่มันไปดูหนังมาก่อนรอบแรกอ่ะแล้วมันออกมาตะโกนตอนจบอ่ะของหนังเรื่องนึงแล้วมันโดนกระทืบอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องเหี้ยอะไรวะจำไม่ได้ในเมืองนอกข่าวจริงด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยมีรถเขียวเหลือ
อ๋อ
มันมีข่าวอยู่
อีกอะไรวะเนี่ยแถวเนี้ย
ปีที่แล้วข่าวเรื่องอะไรวะ
กูยังเคยไอ้นี่เลยไอไอโฟก กูตอนนั้นไปดูมาเวลฮะ
เออ
แล้วแบบมันมีคนดูจบแล้วมันก็ลงบันไดเลื่อนมาแล้วมันก็พูดแบบพูดต่อหน้ากูอะ
ใช่เหรอ
เออแบบพูดแบบ
เออ feel นั่นแหละ
เฮ้ยไอบีเหมือนเห็นคนวิ่ง
แต่พูด
mark หนึ่งนะ
แต่พูดคนแบบ
อ๋อมันเหมือนคุยพูดกันสองคนแต่เสียงได้ยินอย่างเงี้ย
ไม่ไม่พูดกันกลุ่มเลยสี่ห้าคนก็คือพูดเสร็จเออพูดเสร็จมองหน้ากูกูหันไปมองกูก็ยิ้ม
เอาเหรอ
ยิ้มแบบ
แล้วมึง
ยิ้มแบบว่าจะ
แย่ๆอ่ะ
แบบว่าไม่แบบคือกูแบบไม่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องพวกเนี้ย
อ๋อเออเออแต่กูสำหรับกูอะกูเป็นคนซีเรียสเรื่องหนังนะ
อ่ะอ่ะ ไม่ไม่หมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเกิดมัน spoil มาเราก็จะอาจจะแบบมีอารมณ์แบบเฮ้ยเฮียอะไรวะแต่สกูอ่ะคือกูเฉยๆไงเข้าใจปะ
หนังเรื่อง Alice on the Beach
เออเข้าใจเข้าใจมันแล้วแต่คนแหละมันแล้วแต่คนแหละ
เออ
อันนี้เข้าใจ
แต่กูก็ไม่
บางคนก็
น่าจะ
ได้กูก็ไม่ได้ชอบโดน spoil นะนึกภาพออกไหมแต่
ชอบไอ้นี่ spoil ก่อน อ๋อ
น่าจะ
spoil แต่ spoil แล้วแบบจะหัวร้อนไหมก็คือไม่อะไรอย่างเงี้ย
น่าชื่อจูริโอนะเดี๋ยวเราทืบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จำได้ เห็นมีรอยสักอะ รอยยังลบขูดร้องไห้เลย
เจอปะปีใช่ปะ
ร้องไห้เลยเหรอยังลบหูได้นะ
ไม่ยังไม่เห็นพี่
ถ้าฝาเบียร์ยังพอหน้าร้องไอ้ทัส
<laughs> พี่ไม่เคยเห็นยางลบลบปากกาสีฟ้าเหรอ
บ้านนี้ว่างว่างหมดเลยรวมแล้วก็ว่าง
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นขูดแรงๆก็เจ็บยุ้ยเหี้ย
เออ เออก็เจ็บอยู่อ่ะ
ข้างหน้ามีรถเยอะว่ะผมว่าจะไปเฮียไปเอาก็ไกลไปหน่อยว่ะ
อ่ะ
อลิสเหรออลิสดีมาก Netflix ครับดูเลยแนะนำ
เออถือถือว่าสนุกอยู่ดูแล้วมันหยุดดูไม่ได้
สนุกสนุกสนุกอินอิน
เออส่วนตัวกูนะในเรื่องนี้กู
แต่ดูดูแล้วเงียบนะดูจบตอนสองเข้าห้องน้ำเลย
<laughs> เข้านะไปขี้ไปขี้ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง
เออยี่ยี่ยี่มาท้อง
ซีรีส์หรือหนังเอกไว้สัตว์
ปวดท้อง <laughs> ไอ้เหี้ย
ยอดครับเจ้าชู้
อ่า อยู่ก็เจอเกาะสามอีสปอร์ตเทพซ่าศูนย์เจ็ด
แล้ว
สมมติกูมีแปดลูกนะ
มีสี่
ศูนย์
ตอนซ้ายกูเงียบจัดเลยว่ะ
เฮ้ย
พี่บอย mark สามมีรถเหลือ
เห็นละเดี๋ยวให้ เฮ้ย
แต่ถ้าพี่อยากลุ้นหน่อยก็ก็ mark เนี้ย mark สามนี้
ตรงนู้นมีระเบิดเด็ก มาร์คสี่มัน
แต่ถ้าพี่อยากกัก mark หนึ่งได้นะถ้ามีรถอะ
เงียบแป๊บเงียบแป๊บมีรถขับ ขับมาขับมาขับมาเต็มที่เลยเย็ดแม่ตรงนี้ตรงนี้ mark สอง
โอเคโอเคพี่กินพี่กินพี่กิน
อ๋อพี่มาพี่มาพี่พี่มา
เอาเราของไปหน่อยพี่
กูซ่อนรถแป๊บมันอยู่ตรงนี้เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ mark สองกู mark สองกู
อ๋อคือจอดเลยเหรอ
ใช่จอดเลยจอดเลยจอดเลยสอง
งั้นวันนี้ผมหาทางจอดเลยนะ
สองคันสองคันจอดเลยจอดเลย
เดี๋ยวกูฉีกซ้ายตรงนี้ให้บี
จอดเลยพี่เล็งไปจอดเลย
เออเออหาอยู่
โหมันอยู่ข้างหลังกำแพงว่ะ มองไม่เห็นน่ะ
เห็นนะต้นไม้แล้วตัวหนึ่ง
มันน่าจะได้ยินเสียงรถกูนะ
ขับมาหน้ากู
เห็นแต่คน
กูเอาได้
ขับมาหน้ากูจะชนหน้ากูชนแล้วชนแล้วเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้บีรถขวา
เนี่ยตีคู่กูมาเนี่ย
อันนั้นอีกตีวะอันนั้นอีกตีหนึ่งละ
มือบี แต่ว่าบ้านซ้ายก็ยังอยู่นะอย่าลืมนะกำแพงซ้ายยังอยู่ตัวหนึ่งนะ
กูเล่นสองให้กูเล่นสองให้
อ่าอ่ากำแพงซ้ายยังอยู่ตัวหนึ่งนะที่กูเห็นอ่ะ
หน้ากู
ขับรถแล้ว mark สองกูขับรถแล้ว
ขับรถแล้วขับรถแล้วขับรถแล้วออกแล้วออกมาตัวเดียวเองอ่ะ
สตาร์ทรถแล้ว mark สองอ่ะ
ไปแล้วพี่บอย
กำแพงซ้ายมีตัวเดียวเออ
ยาวเลยปะ
เดียวอ่ะคนเดียวอ่ะ mark สองคนเดียวกูเอาได้กูเอาได้กูเอาได้
ตัวเดียวตัวเดียวนะคันที่สองมาตัวเดียว
กูว่าที่เดียวกันกูว่าที่เดียวกัน
เฮ้ยพี่กินฟาร์มเหรอพี่ในเนี้ย
กลับดีกว่าปะ
พี่กินบ้านนี้พี่ฟาร์มเหรอ
พี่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 ฟัง
ว่าไงโฟกตัวเดียวเหรอ
โอเค
ไม่ mark สองตัวเดียวเพื่อน
ใจหายเลยเฮีย
mark สองตัวเดียว mark สองตัวเดียว
กูเองกูเอง
ที่เหลือกูไม่รู้ เงียบอะเนียนคอนอยู่
ว้า
มึงตัดยางได้ป่าวะจากมุมมึงอะบอย
ไม่ได้ไม่ได้อะของกูนะของไอ้บอยไม่รู้
เฮ้ยมันเปิดเปิดมุมแล้วมันเปิดมุมแล้วมันวิ่งว่ะแป๊บนึงกูเอาได้ฟรีกูเอาได้ฟรี เอามันมาวิ่งทำเหี้ยอะไรวะ
กูไม่เห็นมัน
ลากมากสามเมตรมินิ โอ้มินิได้แค่สามเมตรว่ะอยู่ mark สองนอนปั๊มยา
เอ้ยบนเขานี้สองเราไอ้บีเขามาหนึ่งเขามาหนึ่งเขามาหนึ่งมองมึงอยู่แล้วบี
mark สองเป็นรถโง่อยู่นอนปั๊มยาออกไม่ได้มันต้องสโมก ไม่น่าพลาด
เออมันเลยเห็นป่ะอยู่นิ่งๆเลยบีนิ่งๆเลยเห็นป่ะ
ไหนพี่ไม่เห็นอะ
ก้อนหิน
กูตัดยางมานะโฟก
เออตัดเลยตัดเลยตัดเลยมันไม่มีรถแล้ว
ไอสัตว์มันนอนยิงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่าน่าได้หรอกสัตว์
ตัดละสองยาง
อะหลอมๆเลยใช่ไหม
เออ
เออแม่งนอนยิงไอ้สัตว์
วิ่งกลับบอย
โอเค
ยังไม่กลับยิงควันกลับแล้ว
ไอ้สัตว์
มินิ มินิสองเมตร กลับไปเวหลังอ่ะ กูเข้าพร้อมมงนะ
ให้พวกมันไปเล่นนี่ป่ะเราไปเล่นนู้นป่ะไอ้บี
ได้พี่ต้องเข้าความ หัวแตกพี่กินเข้าตัวน็อก
อุ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะ
น่าได้เว้ยเฮ้ยคิวฟรีๆยัดแม่
ร้องไห้ไปฟ้องแม่แล้วป่ะมึงยิงไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย รัวๆเลย เอ๊ะ ดาเซียเคลื่อนปะเมื่อกี้
คูณเอ่อ
ดาเซียน่าน่าจะมาแทงวันนี้
มอไซค์
เกาะสามเต็มใครเอา
แต่สามไว้เฮีย
โหไกลว่ะบอยให้นะ
ต่อสามมีแล้ว
โฟกนี่นะเกาะสามเต็ม
โอเคเพื่อนเดี๋ยวไป
กล่อง airdrop กล่อง airdrop
เมื่อกี้มอไซค์ที่ไหนพี่กินบ้านเหรอ
โอเคโอเค
เนี่ยเออเหมือน mark หนึ่งเลยนะก็เนี่ยบีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
วิ่งถอยขึ้นเขาบอย mark สองยิงฟรีบอย mark สองยิงฟรี
แต่พี่ยังไม่เห็นใครเลยว่ะบี
ก่อแตกแล้ว
มันน่าจะขยับเข้าบ้านปะ
แต่ได้อันนี้ใช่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 แทงบ้านอีกแล้วบีแทงหนึ่งแทงหนึ่ง แทงแล้วแทงแล้วดาเซียสีแดง
อ๋อเห็นแล้วเห็นตัวตัว
แทงแล้ว
ตายยัง
อ่า
ตัววิ่ง
โอเค
อ่าอ่า
ตัววิ่งตัววิ่งเดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านระเบียงเดี๋ยว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตัวเดียวสรุป
ตายเลยใช่ปะ
เข้าบ้านระเบียง
เออตายเลยตายเลยสรุปมันโคลตี้ไอ้นี่ปะ
เออคุณตี้กันคุณตี้ที่ขับรถ
ขับรถอะ
เออบ้านนี้บวกกัน
พูดบ่อยเว้ย ไม่ถูกต้อง กล่อง airdrop เกาะสามไปเอาแป๊บ
ชั้นสองอ่ะบี
ได้พี่
กูมองฝั่งขวาให้มึงดีกว่ามึงยิงไปเลย
ข้างบนเขายิงกันยับเลยอะ
เออใช่
อยากจะเสือกชิบหายเลยแต่ไม่มีมุมยิงอะแบบมันแบบมันไม่ถึงอะ มุมมันต้องสูงกว่านี้
กูมาละ
ข้างบนเขานู้นก็ยิงกันเดือดเหลือเกินเนี่ยไอ้เขาเนี่ยมาสามอะ
mark สี่คืออะไรอะบอย
เออ
ต้นกันเหรอ
เขาเนี่ยตรงนี้นะพี่เกณฑ์
ปินอะไรนะ
เล่นหลุม มาบล็อกหลุมผมมาบล็อกหลุมนี้ก่อน
เออเออปะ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 
พี่รอบ้านมีคนมาที่มี เฮ้ย เอ้ายังมีคนเอาเข้ามารถนิมิลิไอ้สัตว์
เอากูเห็นแล้วลายเขียว
เออรถที่ผมเล็งอยู่อ่ะ
เฮ้ยบีบอลลูนสามตัว ลงขวามั้งหนึ่งมั้งหนึ่งสามตัวสามตัวขึ้นมาพร้อมกันเลย
ฮะ
โฟกถอยดีกว่าโฟกกูได้ละได้
โอเค
อ๋อ
ฟรีละ
คือคือสี่ตัวแน่เลยแก๊งรถอ่ะ
เออ เออเออสามตัวแล้วตรงนั้นน่ะเนี่ย
ได้ฟรีละ
เอาเอารถไปเพื่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมุมนี้มุมนี้
ตัดมันได้ละตัวหนึ่ง
ไอ
เห็นไหมขึ้นมาขึ้นมาเลยเห็นไหมไหม
แต่พี่
mark สองได้ปะวะบอย
นี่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 เนี่ยมั้งหนึ่งพี่อะ
เห็นตาหัวมันอ่ะ
ภาคสองได้ก็เพื่อนอยู่ไงเมื่อกี้เออเพื่อนเราอยู่ล่าสุด
เพื่อนเราใช่ไหมโอเค
ล็อกพี่เอาพี่ลองมึงเปิดดิ
งั้นกูฉีกไปเล่นปีกเดี๋ยวกดขวาให้
เอาพี่เห็นเราแล้ว
โอ้โหสามตัวผัดกันแล้วตามอีกอีดอก
มันเห็นแค่หัว
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงขวาตัวนึงหินขวาหินขวา
กูเอาให้กูเอาให้กูกดให้
หัวแตก
กูมากดจากปีกเครื่องบิน
สี่ตัวครบสี่ตัวครบอย่างงี้สี่ตัวครบ
อ่าพี่ปีนเครื่องบินสูงๆยิงเลย
ได้ได้ได้
บ้านที่นี่ยิงบ้านระเบียงอะ
สี่ตัวสี่ตัว
โอเคโอเค
แม่งแจมอยู่นั่นนะ
มุมกูดีจัด
คือมันไอ้เหี้ยแม่งให้เพื่อนออกมาเอารถคันเดียวไอ้สัตว์เจ็ดแม่
อุ้ยโดนโดนโดน
แล้วแม่งเป็นรถที่ผมจะวิ่งไปเอาด้วยนะ
มาโดนไปเป็นหนึ่งอะ
เออเห็นแล้ว
เนี่ยจะจะว่าดีก็ดีแหละ
ไปบีน้อง
ฮู้ฮู้
แต่ก็เสี่ยง
ไปช่วยไปช่วยบี
ฮู้รถเหี้ยอะไรวะ เปิดมาเป็นคอมโบเลย
ฝั่งซ้ายพลิกอยู่สองตัวฝั่งฝั่งซ้ายพลิกอยู่สองตัวกูไม่วัดกูไม่วัดพร้อมปะบีพร้อมปะ
ไม่ดีว่ะ
ไม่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 กินยาอยู่กินยาอยู่กินยาอยู่
กดดันได้อย่างเดียวอะมุมไม่ดีมากมุมกู
อ่านยาน้ำอยู่พี่อ่านยาน้ำอยู่
ตัวไปเป็นหนึ่ง
พี่โฟกเห็นรถดาเซียมันหรือเปล่าพี่
รถดาเซีย
ดาเซียสีเขียวเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นเจาะ
ไม่เห็นว่ามัน
บ้านซ้าย
เลยเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวกูยิงให้
หลังยิงพี่
พี่ยิงให้พี่ยิงให้บีในบ้านชั้นสอง
ไม่เห็นจ้าไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นหลุมอะ
ในบ้านชั้นสองยังอยู่ยังอยู่
พี่กินไม่ดีแล้วนะหลุมเราอ่ะ
กู
ถอยไหม
ผมว่าเราควรถอยเราควรให้มันมาทิ่มอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเนี่ยเนินนี้ได้ได้พี่กินเนี่ยเนี่ยสวยๆเลย
เออเฮียแล้วก็ไปเชิงกันตั้งนานไอสัตว์แต่มุม
กูเห็นแล้ว
สูงด้วย
นี้จะเปิดหลังนิดนึงนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นสามตัวแล้วมันไม่รู้กูมันไม่รู้กู
สูงด้วยดีด้วยพี่
หัวแตกหัวแตกหัวแตกหัวหายหัวหายหัวหายพี่หัวหายไป
กูเห็นแล้วเกม
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนึงน้อง
โอ้แม่งอัดกันแบบ
ไอสัตว์มันหัวโล้นด้วยเฮียมันตัด skinhead ไอ้เฮียเนี่ย
แล้วบอกจะนอน
หัวแตกน้องหนึ่ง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 
หัวแตกพี่
สวย
มันตัด skinhead ไอสัตว์ <laughs> ยิงหัวเปิดเลย
ตอนนี้มันกำลังทำให้ตัวเองไม่มีหมวกเล่นนี่อ่ะ
เออ
เฮ้ยอยากกู อยากเอาตัวเองไปได้รับบทยากหน่อยวะ ปีกเนี้ยเฟี้ยว
เออได้โฟ
สิบวิวงบีบโฟก
เออไอเฮียมันหนึ่งอย่างก็ต้องหมูไป
มันขยับรถมันขยับรถมันขยับรถ
ตรงนี้ก็ต้องมูฟมาร์คสี่
เออเออ mark สี่เหรอโอเค
เอาไฟไปแดก
ไอ้มุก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 
ขยับรถแล้วนะกูขยับแล้ว
มุกแล้วมุกแล้วขวาขวาไปหาโฟหนึ่งนัดสองนัด
โลกตัวเดียวอ่ะเฮีย สอง
เฮ้ยโอ้โห
ลงหมดลงหมด
ซ้ายยิงซ้ายยิงพอแก้วแม่แก้วเกือบแตก
โฟกมาหากูโฟก
ไปแล้วกูวิ่งแล้วเพื่อนกูโอเคกูโอเคมีรถด้วย
เฮียตัวบ้านนะเมื่อกี้มึงได้กูฟรีนะถ้ากูปิดนี่นะ
ไม่มาหากูก็มาบ้านเนี้ยโฟกไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวข้างบนมาเดี๋ยวข้างบนได้
ได้ อ่าได้งั้นกูไปเล่นสี่มึงไหวใช่ไหมถ้าได้ไหวกูไปเล่นสี่เออ
ไหวสบายเพราะไงมึง cover กูได้หมดทุกคนอะ
โอเคโอเค
แต่ตรงมึงอะตรงสี่อะยาก
เมื่อกี้มึงเอาออฟยิงไหนอ่ะ
ปีเดี๋ยวพี่กลับไปเล่นบ้านดีกว่าพี่
ยิงซ้ำซ้ำศพมึง
ใช่พี่
เออ
อ๋อโอเค
ผมเจาะยางนะ อาจจะเหลือแค่แค่มอไซ
แฟนใหม่มา
มันเหลือมอไซค์มันเหลือแค่มอไซค์เออ
ค์พี่กิน มันอยู่ห้องลึกอ่ะ บ้านระเบียงอยู่ห้องลึกปีนพยายามปีนดูพี่บอยมั้ง
เออ
มาน้ำเงินอ่ะพี่บอย
เหี้ยคนใช้ได้เลยเนี่ย
เออกูมองมันหลายทีแล้ว
วงเล็กขนาดนี้ละ
มันเพิ่งเข้ามากระโดดเมื่อกี้ผมเห็นมันกระโดดอยู่
เฮ้ยบนเขาซ้ายยิงกูตามเสียงปืนก็คือตรงนี้มากูมากูมาหนึ่ง
ได้ยินแล้วแต่ไม่เห็นได้ยินแต่ไม่เห็น
เป็นเนิน
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งเป็นเดินมาหนึ่ง
ติดไปไม้ติดไปไม้ติดไปไม้
เออรู้แล้วรู้แล้วแต่มันไม่เห็นมันไม่เห็น
กดให้ไม่ได้ติดต้นไม้
หมายถึงว่ามุมกูมันมองไม่เห็น
เฮ้ยข้างหลังพี่โฟกยังมีคนอยู่เลย
ที่ที่ยิงกูอ่ะคือตัวนี้นะตรง
โอ้
mark หนึ่งที่ยิงกูคือ mark หนึ่งนะ
กูเห็นมันแล้วเออ อ๋อ mark หนึ่งตรงนู้นไม่รู้
ใช่ใช่ที่ยิงกูคือ mark หนึ่งส่วนไอ้ที่ได้ยิง mark หนึ่งแล้ว
อ่าอ่าเมื่อกี้กูเห็นมันแล้วแต่กูเมื่อกี้กู
เออ
เดี๋ยวกูช่วยดู
พลาดไป
mark หนึ่งให้ แค่ปีนตัวเดียววะ กูเห็นตัวกดกีนแล้ว
ไอ้บีเลื่อนมึงบี
โอเคแม่งให้มาเป๊ะเดียว
หัวแตก น็อกน็อกตัวกดกีนน็อก
โอเคโอเค
กูซ้ำได้เลย ซ้ำละ
มึงซ้ำมึงซ้ำไปเลยมึงซ้ำไปเลย บ้านอยู่ไหนวะบีชั้นสองเหมือนเดิมเหรอ
อยู่ชั้นสองเหมือนเดิมพี่หน้าต่างคู่
กูได้ mark สี่มาตัวหนึ่งบอย
โอเค
เดี๋ยวไปเก็บไอ้ดอทชิปหาย เผื่อได้ เอ ดับเบิลยู อีกกระบอก
อุ้ย
อุ้ย
ผมผมได้ปะผมน่าได้อยู่
รอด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 
บ้านยิงบ้านยิงบ้านยิง จากบ้านนะแต่ไม่รู้จะ cover ไงวะ
เออกูคานไป อีสัตว์
โอ้ย พี่ฝั่งนู้นจะยิงผมอีก ไปไม่ได้พี่พี่โฟกพี่โฟกได้พี่
เอาศพ ครับครับได้ได้ได้ให้ชุบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ให้ชุบให้ชุบให้เข้ามาชุบให้เข้ามาชุบ
โอเคโอเคกูเองกูเองกูเอง มึงอยู่ตรงนั้นไว้
กูถักกูน่าจะโดนตัวข้างบนยิงนะตัว เอส เค อะ เพราะว่ากูโดนไอ้เหี้ยบ้านยิงเม็ดเดียวอะ
ไม่เป็นไรนะพี่เขียว เอานี่ไปเลย
เออ ไอ้กูมีเฟส
ไอ้เหี้ยกูรีบลงมาชุบกูรีบลงมาชุบเกินรถไหลไอ้แม่เย็ด
โอ้ บี จอด บีจอดบี
มีเหตุตัวหนึ่ง
กูอยู่เล่นกับมึงแล้วไอ้สัส
บีจอด บีรถแล้วบี
โอ้โห จอดรถไม่เคยสนิทจอด
ไม่อะไม่อ่ะอันอันนี้มันช็อตแบบว่าชุบเพื่อนเว้ยไม่ไม่นับ
บีบีรอรับ ฟังตามกราฟกูมันต้องมาสองกราฟเลย
เออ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 
กูว่าแม่งจะที่ไม่บอยว่ะกูดูทรงอ่ะ ทีมมึงโดนบ้านไหนนะเพื่อน mark สี่ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
โอเค
มาแล้ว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 กราฟนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาผมแทนมันมาผมแทน
กราฟนั้น ตัวเดียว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 บี
กูช่วยจ่า
พี่มา
ชุดฟ้า
ตัวเดียวบี
ไอโอเม็ดเดียวจ่าไปดี
ตายน็อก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 
อีกตัวหนึ่งวิ่งเกณฑ์ mark สองกู
บีพี่มาเติมรู้แล้ว
สวยพี่
พี่มาเติมพี่มาเติมบี
หลังสมองหลังสมอง
ข้ามควันแน่ข้ามควันแน่หลัง smoke สอง smoke ซ้าย
พี่ถึงบีพี่ถึงพี่ถึงพี่ถึง
ต้นไม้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 ที่กู
บีระวังเนี่ย
mark ต้นไม้ที่กู mark ต้นไม้ที่กู mark
มัน all in nade อยู่อะ
smoke มาพี่ช่วยอยู่บีไม่ต้องห่วง
เอาไฟเข้าสมองไปแล้วลูกนึง
เดี๋ยวพี่ smoke ปิดตาอ้าวไม่ต้อง
สาม
บอยดูมันกลับ
ให้
มีคนชนกูมีคนชนกู
ได้ใช่ปะ เฮ้ยไปแล้ว ข้าม smoke ขวาไปแล้วเพื่อน
บีฟังพี่พี่ได้ขวาสุดให้
มีนี่แม่นึงโดนแม่นึงเอ้าหลังเข้า
ล็อก
เอ้าหลังไม่
ไอ้เย็ด
เดี๋ยวดูหลังให้
พี่โฟก
แม่ตัวเนี้ยมึงรู้ป่ะมาจากบ้านเอจีเว้ย
ดูหลังให้ดูหลังให้ ตรงนี้ที่พี่มาร์คบี
เราโดนเยอะมากพี่กิน
แกนโล
ตรงพี่รอดบี
เฮ้ยกลับเข้าบ้านได้ปะวะพวกมึงอะ
ถ้าถ้ากลับเราเรารับเรารับได้ดีกว่านะ
มาเก็บงาน
อ่าโอเคโอเคหมายถึงว่าอยู่ตรงนั้นดีกว่าถูกไหม
ใช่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 คือไม่ไม่ควรให้มันเดินอ่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าตอนพวกกูกลับพวกกูจะโดนไอ้เหี้ยนี่ยิงไปตัวหน้ากูอ่ะบีมาช่วยพี่บอสตัวนี้ได้ป่ะพี่มีหมวกเนี่ยเนี่ย
เล่นมันละเล่นมันละ
เอาหนึ่งพี่เอาหนึ่ง
บีอยู่หน้าพี่เลยอ่ะ พี่ smoke ปิดหลังมาให้แล้วอ่ะตัวข้างหน้าบีน็อกไปหนึ่งตัวแล้วอ่ะบี น่ะน่ะมามุมพี่เดี๋ยวพี่ smoke เพิ่มให้
ผมกลับเข้าบ้าน
โอเคบี
สองตัวอยู่หลังกู
เฮ้ยจะไม่ช้ากู
ปูปูสโมกจะชาร์จกูเหมือนกัน
มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว ในหลุมหน้ากู
กีนตัวกีนตัวเดียวนะ
สอง
ตาย
สองเหรอมันคนละที่แล้ว
ตายแล้วตายแล้วกิน
ไม่ใช่
ตรงกู
ไม่ใช่
คนนี้ชื่อ
สองตัวตรงกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เบียร์สดนะ
สองตัว
คนตัวเหรอโอเคโอ
ไม่ใช่ชื่อนี้
มาหนึ่งสองตัวมาหนึ่งสองตัว
เคโอเค
ระเบิดมา cover ได้ไหม
กำลังหามุม cover อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่อยู่
เออกู smoke ปิดหลัง
ประเด็นคือมึงไม่มี
รถถังอยู่ถัง mark ผม mark
เอา
หมวกไอ้
ผมเลย
งี้บีมันวิ่งแล้วบอกพี่ทีเห็นปะเห็นมันวิ่งเปล่า
เอาหนึ่งพี่ผมจะต้องไปหลังก่อน เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นตายยังพี่ตัว
กูช่วยไม่ได้กู cover ไม่ได้
ตายแล้ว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 
ต้นไม้น่ะ
กูกำลังจะโดนเหมือนกัน
มันไม่มาหาพี่ไม่ได้อะไม่มาหาพี่ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอเคเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเช็คข้างหน้าให้
ผมเห็นผมหมดผมเห็นหมดผมเห็นหมด
โอเคโอเคโอเค
รถถังคันนี้พี่กิน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่รอ
รถถังอยู่ขอบวงมันนอนตรงนั้นได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอวงหน้าเดี๋ยวพี่รอวงหน้าเพราะพี่ไม่หมวก
เออ
ออกมาเปลี่ยนรถถังคันนี้ เจ็บมากอยู่รถถังคันซ้าย คันหน้าใกล้พี่กิน
ไม่ใช่ตัวยิงกูเหรอวะเพื่อนกินเห็นสองเลยใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ถ้าเห็นสองตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ อ๋อเอสองไม่แน่ใจแต่ละ
แล้วแล้วคนยิงกูอยู่ไหนวะ
เนี่ยใช่แน่นอน
คนยิงมึงตายแล้วกูยิงน็อกแล้วเพื่อน
โอเค
เออเอออ๋อคนยิงมึงเขาที่เดียวกันกันสองตัวโฟกมันยิงมาจากถนนมาร์คหนึ่ง
เฮ้ยแต่ว่าคนเราเราไปเคลียร์แล้วสามไม่ใช่เหรอบ้านเอคนนี้คือคนยิงกูบ้านเอจีเพื่อน
กลับมาคันขวากลับมาคันขวา
ถ้างั้นมันต้องตัวเดียวดิเพราะเราไปเคลียร์แล้วบ้านสามอะหาอีกหนึ่งไม่เจอไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูดูให้
ชื่อเบียร์สดกูจำได้เพราะเขายิงน็อกกูคนแรก
กูเจอแล้วคนยิงมึงฟก
ตายตายตาย
เออนี่ไงคนเดียวเพื่อน
อ้าวเออว่ะตัวเดียวว่ะไอ้
ตาย
เออเออเออคือคนนี้มาจากบ้านเอจีที่เรา
เหี้ย
นี่ตรงนี้มี
หาไม่เจอเว้ย
mark สี่
เออโทษเลยว่าไงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
mark สี่มี แล้วก็บนหัวกูชาร์จกูแล้วรอบเนี้ย
โอเค แป๊บนึงนะ
บนหัวไอ้บอยตายไปหนึ่งกูฆ่าไว้ไม่ครบสี่
กูต้องส่งกลับบ้าน
เดี๋ยวผมไปหามุมยิงไอ้เหี้ยตัวนู้นให้
กินเหมือนศพกูมีหมวกกิน
โทษเลยว่ะ ตอนนี้เสียเวลาเลยเฮีย ตบมึงอยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่เพื่อน mark สองตรงรถรถโง่ๆลองดู map
เฮ้ยมันมาชิดบ้านหน้าเรา
ที่มาบี บ้านซ้ายมือบ้านเขียวใช่ไหม
อาจจะนะอาจจะมีนะ
เจ็บมากเอ้ยเหมือนมันปลาของเช็คเหรอเหมือนมันไม่ชัวร์นะว่า
ไหนว่าศพ
เออเออเออใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่เพิ่งออกมาจากบ้านนั้นพี่ยิงไว้
บ้านหน้ามันมีคนหรือเปล่า
อ๋อ
ใครโคบกูได้คนนึง
แป๊บนึง
ผมผมพบได้แต่แต่เตียงอ
โอเค
โอเคเออไม่เป็นไรแบบไม่ต้องเอาเสี่ยงดิเอาแค่เห็นน่ะ
ยู่ อ่าโอเคโอเค
พอยิงตอดนัดสองนัดก็พอ
พี่กินหามุมช่วยเสริมเลยผม
ได้เ
อ่า
จะค่อยๆ
ฮ้
เพื่อนว่า
ขยิง
ยมุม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 กู cover บอยได้ดีมาก
ผมรอดวิ่งแล้วผมค่อยยิงเอาง่าย
ดีมากบอยมุมกูมุมกูดีมาก มันอยู่เดินหน้ามึงเลยใช่ปะ
ใช่
กูวัดได้ไม่เยอะเพราะว่ากูไม่มีหมวก
สามสามสามฟังผมสามสามสามนะความคิดผมนะ
เออเออเออ ขับรถไอ้บอยกูเตรียมช่วยบีกูเตรียมช่วยบี
ขับรถเนี่ยมา regroup บ้าน
หัวแตก
ก่อนนะเผื่อมันทิ่ม
เจ็บ
น็อก
ทิ่มไหม
ตัวไหนน้องพี่
สวยบอย ตัวขับรถน็อก ขับรถน็อก บนหัวบอยมา
กูช่วยบอยกูช่วยกูหันมา
บนหัว
หัวแตกหัวแตก
ช่วยบอยก่อน
บอยมาบนหัวบอยมา
บ้านนี้หัวแตก
วิ่งวิ่ง
น็อกตัวนึงเอาให้ได้
ตายเจ็บ
ต้นไม้
ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยพี่
สวย
ตายหมดเหลือแต่
สวย
เยี่ยม
ซ้ายเหลือแต่ซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึง ผมว่ามีงูอีกหนึ่งนะเช็คดู
โอเค
ริมรั้วริมรั้วริมรั้วยังไม่เช็คนะ
แป๊บนึงบีเดี๋ยวพี่ขึ้นหลังคาแล้วดูหลังให้มึงดีกว่าอย่างเงี้ย
อาจจะมีงูอีกหนึ่งนะผมว่า
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้มึง อ่ะเดี๋ยวพี่มองเดี๋ยวพี่มองหลังขาดบี
ผมไม่ชัวร์เลยเพราะว่าผมเหมือนเห็นหมวกสามมันเข้ามาเคลียร์แค่คนเดียวอะ
ไอ้นี่ไงบาพี่บีหัวแตกตายตาย
โอเค
สวยสวยสวย
ตาย
โอเค
เหลือบ้านสองตัวสองตัวสุดท้าย
เหลือสองตัวหมวกแตกตัวหนึ่ง
หมวกแตกอ่ะกูไม่มีหมวกบี
airdrop อ่ะอ๋อนอกวงแล้ว
เอากระสุนเขียวปะเอากระสุนเขียวปะ
เอาพี่ผมเหลือสิบห้านัด
นี่เอาไป
รอมันแหลมก่อนวงเราแน่นอน
ใช่
มึงรอเลยเรายังไงก็วงเรา
มันไม่มีหมวกคนหนึ่งเหมือนกันมันก็ไม่กล้าวัด
บีเอา option ไหมนี่นี่นี่
เฮ้ยมันโผล่บ้านทางซ้าย
ไปแล้วพี่เห็นเห็นเห็นผมเห็นเห็น
มันโผล่ซ้ายบ้านอ่ะเพื่อนเมื่อกี้
ตัวนี้ต้องแน่ ต้องแล้ว
เออ
สวย
ตามไปสี่นัด
smoke ปิดบ้านตีแม่งเลยไอ้เหี้ย กู smoke ปิดบ้านให้มันไม่เล่นเอาไปลูก
สวยพี่พี่ทำถูกแล้ว
เอาไปลูกเดี๋ยวพี่ได้พี่เด็กเข้าบ้านให้บี
ผมเด็กไปนอกบ้านพี่ผมไฟเข้าบ้านให้
อ่ะพี่เด็กเข้าบ้าน
มึงไม่ต้องห่วงหลังบ้านหลังบ้านกูดูให้อยู่โอเคปะ
เดี๋ยวแล้ว โอเค
มึงไม่ต้องห่วงหลังบ้าน
แปดเข้าบ้านไป อ่
ตาย
สวย
า
บ้านเดียวอีกแล้วอ่ะ
เออ
พร้อมกันละงมตรงเนี้ยกูบอกเลย
ไอ้บอยสัตว์กูถามคำเดียวดิมึงเอาเบอร์ริวไปทำเหี้ยเนี่ย
<laughs>
สัตว์ยิงแต่ปืนเคาะยิงแต่ เอ ดับเบิลยู
เอ้ยเมื่อกี้ยิงอยู่ตอนมันชาร์จอ่ะเออเจ็บสองตัว
ไอ้เหี้ย อ๋อยิงเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเอ
เลย
ดับเบิลยู แมตช์นี้พี่บอยเอาเรื่อง
สองตัว
ไอ้
ตัว
เลย
เหี้ยบอย
มอไซค์แม่งโดดลงหน้าผมพี่บอยซัดล่วงเลย <laughs> ผมยิงไว้สามนัดแม่งไม่ล้มสักทีแม่งลงมาพี่บอยซัดแห้งเลย ซ้ำอย่างไวผมอะ
อาเยนะ
มาโบมาเจอกันทุกคน
เจ
เออเจอกันมึงโฟก
เฮ้ยเจอกันเพื่อน
เออเจอกันเจอกัน
ไว้เจอกัน
เจอกันนะครับพี่